Honda เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าใหม่อีก 2 รุ่นในจีน ส่วนในไทยนั้นเปิดตัวปีนี้ คาดค่าตัวราว 1 ล้านบาทต้นๆ เพื่อให้สามารถแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนได้ สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูลและคาออน เตรียมพบกับทัพรถยนต์มือสองคัดคุณภาพกว่า 800 คัน ในงานบางกอก Used Car Show 2023 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ สิทธิพิเศษสำหรับคนที่สนใจซื้อรถและเข้าร่วมประมูล ลุ้นรับรถยนต์ 1 คันมูลค่ากว่า 300,000 บาท ห้ามพลาดกับรถมือสองคัดคุณภาพ ณ Impact เมืองทองธานี วันเดียวกันกับงานมอเตอร์โชว์ หลังจากเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว Honda ได้เปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเป็นทางการในประเทศจีน 2 รุ่น อย่าง Honda ens1 และ ENP1 โดยเป็นการทำตลาดผ่านบริษัทร่วมทุนอย่างตงเฟิง Honda และ GAC Honda ล่าสุด Honda ได้เตรียมลุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าต่อ โดยค่ายได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าใหม่อีก 2 รุ่น ที่เตรียมจะเปิดตัวในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 ที่กำลังจะถูกจัดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ เมื่อมองจากภาพทีเซอร์ที่เปิดเผยออกมา แม้ว่าส่วนหน้าและส่วนท้ายของรถนั้น จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีดีไซน์ที่แตกต่างกัน แต่ตัวรถทั้งสองมีขนาดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน จึงเชื่อได้ว่ารถทั้งสองนั้นจะใช้พื้นฐานเดียวกัน เช่นเดียวกันกับคู่แฝดที่ทำตลาดก่อนหน้านี้ อย่างรุ่น ens1 และ ENP1 ที่แยกกันทำตลาดโดยใช้พื้นฐานเดียวกัน สำหรับข้อมูลส่วนอื่นๆ นอกจากภาพทีเซอร์แล้ว Honda ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดใดๆออกมา อย่างเร็วที่สุดเราน่าจะได้ทราบพร้อมกันในช่วงงานเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้ ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 โดยเราจะมาอัปเดตให้ได้ทราบอีกครั้งหลังมีข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนด้านประเทศไทยนั้นบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ทนกระแสรถยนต์ไฟฟ้าไม่ไหว มีการปรับแผนเร่งด่วนตามนโยบายของบริษัทแม่ โดยทางค่ายเตรียมจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในไทยภายในปี 2566 นี้ จากเดิมก่อนหน้านี้ Honda ประเทศไทยมีแผนจะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยเป็นการนำเข้าจากประเทศจีน แต่สุดท้ายทางค่ายได้พิจารณาแล้วว่าสามารถผลักดันขึ้นลายการผลิตได้ภายในปี 2566 ทางค่ายจึงตัดสินใจเตรียมขายโมเดลที่จะผลิตภายในประเทศไทยเลยทีเดียว โดย Honda นั้นพร้อมจะขึ้นลายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่โรงงานประกอบรถยนต์ Honda ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งตามแผนงาน Honda จะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% ออกสู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อย่างแน่นอน สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะถูกผลิตและจำหน่ายในประเทศไทยนั้น จะเข้าร่วมกับมาตรการอุดหนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาลด้วย ซึ่งจะได้รับเงินอุดหนุนจำนวน 1.5 แสนบาทต่อคันสำหรับผู้ซื้อ รวมไปถึงการลดอัตราภาษีสรรพสามิตจากเดิม 8% เหลือ 2% สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกที่จะถูกเดินสายการผลิตและทำตลาดในประเทศไทยนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น SUV ไฟฟ้ารุ่น ens1 ที่มีการเปิดตัวและทำตลาดในจีนไปแล้วเมื่อช่วงกลางปี 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้มีการวิ่งทดสอบแล้วในประเทศไทย ด้านสมรรถนะนั้นมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนกำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางการวิ่งได้สูงสุด 510 กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐาน CLTC โดยทาง Honda เชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะถูกผลิตในประเทศไทยนั้น จะสามารถทำราคาออกมาได้ดีอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นการผลิตภายในประเทศ บวกกับการได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล จึงเชื่อว่าด้านราคานั้นจะสามารถแข่งขันกับแบรนด์จากประเทศจีนได้สบายๆ และหากเป็นโมเดลเดียวกันที่ทำตลาดในประเทศจีนนั้น ทางเราเชื่อว่าราคาอาจจะเริ่มต้นที่ราว 1.2 ไปจนถึง 1.5 ล้านบาท ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าช่วงเวลาที่แน่นอนในการเปิดตัวของ Honda นั้นจะเป็นเมื่อไหร่ ซึ่งคาดว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะช่วงปลายปีนี้ และการที่ค่ายเปิดตัวทำตลาดช้ากว่าค่ายฝั่งของจีนนั้น จะทำให้การตอบรับดีเหมือนเดิมหรือไม่ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง น่าสนใจหรือไม่สำหรับ Honda ens1 รถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Honda คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ